เนี่ยที่หางแถวอยู่ตรงนี้
บอกเจ๊ไปดูหรือยังใน TikTok
โอ้โห ร้านยำร้านนี้ทำไมคนเยอะจังนู่นดูคิว คิวเยอะมากอ่ะนี่ร้าน แซ่บซิ่งอ๋อ
พี่ต่อแถวอันเนี้ยแถวใหม่แต่ว่ามันมีกลุ่มอ่ารอบเช้าอ่ะที่แบบกระจายไปแล้วอ่ะไม่รู้รอบเลย
เจ๊ฝนยำสวยแซ่บซิ่งนะคะ โอ้คนเยอะมาก
ที่กระจายไปแล้วอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วหนูก็ไม่รู้นะว่ากระจายไปเนี่ยไปอยู่ไหนกันแล้ว
หมดแล้วค่ะ ชุดที่สองเนี่ยหนูคิดว่าหมดแน่หมดเลย อ่ะ ปิดได้เลย
โอ้โห นั่นคือคิวยาวมากนะคะตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงคิวก็ยาวไปถึงข้างหลังตรงนู้นเลย
เดี๋ยวมอบางกะปิรอบที่แล้วทันไหมคะได้ไปไหม อ๋อ จะมีแฟชั่นไอแลนด์หนูไม่แน่ใจต้องดูหน้าเพจเดี๋ยวจะมี แล้วก็อาหารทะเลเนี่ยเขาก็ขออีกของเดือนเนี้ยปลายเดือน ที่นี่แต่หนูยังไม่ confirm เดี๋ยวดูหน้าเพจนะ เดี๋ยวเช็คหน้าเพจหนูใช่ เขามีสิบวันเขาบอกกี่วันก็ได้ขอวันสองวันก็ยังดี ก็เลยแบบเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูตารางก่อนเต็มแบบแน่นเปี้ยเลย รายกงรายการมาขอหนูก็ยังบอกพี่อย่าพึ่งอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้หนู หนูไม่มีคิวให้เลย เราอยากขายของอ่ะ เราอยากขายของเราไม่ค่อยห่วงแบบไปรายการนู้นไปรายการนี้ ไม่ โอ้ใช่ใช่ใช่ จัดรอจ่ายให้ใช่พวกเรานี่แหละค่ะ
จัดรอจ่ายเลยค่ะ
จะได้ไวค่ะ มันมีนิดเดียว
แซลมอนใช่ใช่ใช่
โอ้โห อันนี้คือที่สั่งไว้เหรอ เยอะมาก
อ๋อสงสารท่านผอจังเลย
คุณพี่ดูความแปลกของแม่ค้าบางนาไปก่อน
อันนี้คือคิวนะคะ นี่คือหัวแถวหน้าร้านเขา ยาวไปเลยนะคะ นี่คือยาวไปข้างหลังตรงนี้ โอ้โห คิวยาวถึงตรงนี้เลย โอ้โห นี่คือยาวไปตรงนี้เลยนะ คือแบบว่าปังอยู่ร้านเดียว ปังมาก คนเยอะอ่ะ โอ้
ลดลงมาตั้งเยอะ สิบโล
คิวเยอะจริงๆ
รอคิวรอคิวยาวตรงนี้แหละ